ประจำเดือนคราวสุดท้ายนี่เมื่อไหร่
ของผมไม่มีครับประจำเดือน
กำลังจะถามอยู่เชียวว่าปวดไหมประจำเดือนเขาจะได้ลูกสาว
จริงเหรอ อุ๊ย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 
<laughs> ชอบไหม บางทีอ่ะ
หมอ
พอเราตรวจ
ขอไปฉี่ได้ไหม <laughs> ผมปวดฉี่เพื่อการแต่งงานเพื่อครอบครัว
ดีมากค่ะเชื่อฟังเมีย
ไอ้
โอเค
โอ้ยเหี้ย
แค่นี้เลยแค่นี้เลยเห็นไหม
ได้แล้วเสร็จแล้ว
อ่า
สวัสดีครับทุกคนครับ NewChaiyapol ครับผม
สวัสดีค่ะเมษาเอพริลค่ะ
ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่โรงพยาบาลกันนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
ครับผม อืม
จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ1เดือน
อืม
เท่านั้นนะครับที่เราจะแต่งงานกันแล้ว
อืม
เราก็เลยมาโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายนั่นเอง
หนูเป็นคนขยันขยอให้พี่มาพี่ไม่ยอมมาเขากลัวเข็ม
เออ
<laughs> เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้กลัวเข็มนิดเดียวเพราะว่าเราอะตรวจสุขภาพอยู่แล้วทุกปีเป็นประจำแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นแพ็คเกจสำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะแบบเหมือนแต่งงานกันก็คือจะตรวจสุขภาพแล้วก็พวกแบบความพร้อมในการมีบุตรหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่
อืม ก็เดี๋ยวเราไป ดูกันแล้วกันว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนแต่งงานกันครับ
ครับผม Women Health Center
ไป แล้วฉันต้องอยู่ที่ Women Health ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เอาเหรอ
อ้าว นี่มีเสื้อผ้าทุกอย่างพร้อมหนัก บอกตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฟนนะคะหมอจะขอหนูขอถามเป็นความรู้ว่าการตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานนะคะแพ็กเกจมันต่างจากที่เราตรวจสุขภาพประจำปี
โอ้
ยังไงคะ
โอ้ต่างกันเรียกว่าอย่างสิ้นเชิงสุขภาพประจำปีนี่ก็คือเกี่ยวกับสุขภาพของเราประจำวันแต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์น่ะ
อ๋อ
เช่นการติดเชื้อหรือบางโรคที่ซ่อนมาอยู่กับเราเช่นโรคทาลัสซีเมียหรือโรคที่จะมีผลกับลูกเช่นหัดเยอรมันอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเด็กป่วยตอนที่เรากำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ย
อืม
เด็กอาจจะโชคไม่ดีมีความผิดปกติของร่างกายมันป้องกันได้มีเดี๋ยวนี้มีวัคซีน
ก็คือมาตรวจเพื่อดูว่าเราอ่ะมีแบบมีภูมิตรงไหนขาดตรงไหนจะได้แบบป้องกันก่อนการตั้งครรภ์ว่างั้น
อ่า ใช่ เราพร้อมไหม
แล้วมันต้องตรวจก่อนแต่งงานนานแค่ไหนอะคะระยะเวลาที่เหมาะสม
จริงๆจริงๆแล้วก็ปลงใจว่าเราจะมีผู้สืบสกุลแน่นอน
อ๋อสำหรับหลายๆคนพอสมมติมาตอนแต่งงานเขามาตรวจอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะแบบยังไม่ได้มี plan ที่จะมีลูกทันทีสมมติอาจจะสักปีสองปีอะไรเงี้ยอย่างนั้นอ่ะ
อันนั้นก็เป็นโอกาสเลยที่
คือต้องมาตรวจไว้ก่อนหรือว่ารอจะมีลูกค่อยมา
ควร ตรวจควรตรวจถ้าหากว่ามีความคิดว่าเออ
อ๋อ
เราจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่เนี่ย
อืม ตกลงคือมันไม่ใช่แบบว่าตรวจก่อนมีลูกนะมันคือตรวจแบบก่อนมีชีวิตครอบครัวแล้วมันก็แบบเหมือนส่งผลไปใช่ไหมอืม
ถ้าทำได้ถ้าทำได้แต่ว่า
อืม
คือยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีลูกไม่มีลูกแต่งงานยังไงก็ตรวจไว้ก่อนดีที่สุด
ใช่จริงๆแล้ว
ครับ
อืม
หมอคิดว่า คุณก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะนะ
อืม มันตรวจ
ค่ะ
ครั้งเดียวใช่ไหมคะแล้วไม่มันไม่ได้เหมือนแบบตรวจสุขภาพประจำปีที่ต้องมาซ้ำทุกปีสมมุติว่าเราตรวจครั้งเดียวแล้วอีก3-4
อืม
ปีคือเราก็ไม่ต้องตรวจอีกแล้วใช่ไหม
ก็ถ้าอย่าง
แล้วความถี่ในการตรวจก็คือครั้งเดียวถูกป่ะคะ
ถ้าไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเผื่อว่าประจำเดือนคราวสุดท้ายนี่เมื่อไหร่
ถ้าไม่มีอะไร นี่เพิ่งหมดไม่เมื่อ นี่ นี่นะคะต้องดูในแอปก่อนมาวันที่16หมดวันที่22ค่ะ
ออกัส
ออกัสค่ะ
ของผมไม่มีครับประจำเดือน
<laughs> กำลังจะถามอยู่เชียวว่าปวดไหมประจำเดือน
โอ้ยแต่รอบเนี้ยมันแปลกมากหมอ
<laughs> อะไร
คือปกติอะเวลาประจำเดือนหนูมาทั้งชีวิตเลยนะคือหนูจะอยากกินของแบบ
อ่า
เปรี้ยวๆแบบมะม่วงเปรี้ยวแบบ
อ่า
ส้มตำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกินเหมือนคนท้องเลยแต่ว่ารอบเนี้ยสองรอบและ2
อืม
เดือนติดกัน
อืม
อยากกินของหวานเกิดมาไม่เคยอยากกินอยู่ดีๆอยากกินแบบเค้กอยากกิน
อืม
นี่สั่งเค้กมากิน
ช็อกโกแลตเนี่ยสั่งเค้กเป็นก้อนๆมากินสองรอบแล้วเดือนนี้กับเดือนที่แล้วแต่ตลอดชีวิตไม่เคยเป็นเลยนะอยู่ดีๆมันเปลี่ยนเฉยเลยเรื่องการอยากกิน
อืม คือถึงหมอจะเรียนมาทางฝั่งตะวันตกนะก็จะได้ลูกสาว
งง จริงเหรออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
<laughs>
อุ๊ย
ชอบไหม
ฉากกินเค้กอะเหรอจะได้ลูกสาวเหรอ
<laughs> อย่ามาเชื่ออย่ามาเชื่อ กินเค็ม
อืม
จะได้ลูกชาย
อื
อ
มนี่นี่นี่เค็ม
ื ม
นี่เขาว่างั้นน่ะ
นี่เค็ม
ของผู้หญิงอย่างเดียวหรือของผู้ชายครับ
แต่อย่าไปเชื่อนะมันเป็น คำบอกเล่าต่อกันมาเฉยๆ
หนูอยากได้ลูกสาวคนนี้อยากได้ลูกชาย
เป็นตำนาน
ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ลูกชายก็เดี๋ยวให้กินน้ำปลาเยอะ
<laughs> อู้
<laughs> เลือดกรุ๊ปคือ ABO เลือดกรุ๊ป
ๆครับ
A กรุ๊ป B
โอครับ
โอครับ
O รู้อยู่แล้ว
โอทั้งคู่ฮะ
O ทั้งคู่แล้วก็
ลูกเป็นโอไหมครับหมอถ้าอย่างนี้ครับ
ไม่แน่ O เนี่ยอาจจะเป็น OA OB
โอบีก็ได้ไม่เคยเรียนหรอไบโอโลจีอ่ะ
รู้
อ่
เออ
โอ negative อันนี้ผมไม่แน่ผมเคยได้ยินว่าผมเป็น
า
O negative แต่ว่ามันต้องตรวจไหมหมอเดี๋ยวก็รู้ไหมครับ
อ๋อคือถ้าอยากรู้ตรวจแต่ว่ามันจะมีผลอะไรต่อการตั้งครรภ์ไหมไม่มีอ่า
ไม่มี ครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเป็นโออะไรครับแล้วมันรู้แล้วได้อะไรครับหมอ
ก็แค่ได้แค่ก็ได้รู้ไง
ก็รู้ว่าเราเป็น negative
ก็ได้รู้ไง
<laughs> ก็ได้รู้ไวรัสตับ
อันนี้ก็
A
ครับ
คือในแพ็กเกจเนี่ยมีไวรัสตับ B
B เออ
อ่าเนี้ยตั
ตับ A หนูทั้ง
บ
A ทั้ง B หนูเคยฉีดหมดเลยตอนเด็กๆเธอเคยไหม
อ่า สมมุติ
น่าจะเคยครับหมอ
พ่อแม่
ตรวจ
ครับ
ทั่วๆไปอ่ะ
ไปก็ได้
ได้ครับหมอเพราะว่าจะได้นะ
นะ แล้วก็ตรวจ A นะ
ครับ
C ด้วยไอ้นี่บางทีมันซ่อนอยู่ไงเราเป็น
ครับ
อืม
แต่ว่าเราไม่รู้ตัว
ครับหมอ
ตรวจเต้านมไหม
เต้านม
ไม่เต้านมผมต้องตรวจด้วยเหรอครับหมอ
เต้านมหนูตรวจไปตอน
หมอพูดเล่น
หมอก็ถาม
ตรวจ
ของผู้หญิง
ฉัน
อ้าว
ว่าถามว่าเขาตรวจเต้านมไหม
นี่เต้านมไหนขอตรวจหน่อย หนูตรวจไปตอนตรวจสุขภาพอะ
<laughs> เอาหายใจเข้าออกลึกๆยาว
ช่วงขายของ
นี่นะ เนี่ยก็เป็นของที่มาตาม ถ้าจะพูดว่าเป็นตามครอบครัวก็น่าจะเป็นได้
ปานเนี่ยเหรอครับหมอ
พูดถึงอ่ะ บางบ้านเนี่ยไม่มีเลยนะปานอ่ะ
ผมครึ่งตัวครับหมอ
เออเห็นไหม
ครึ่งข้างหลังเลยครับ
บางทีอ่ะ
หมอ
พอเราตรวจแล้ว
ขอไปฉี่ได้ไหม ผมปวดฉี่พอกดแล้ว
พอแล้วไม่ตรวจแล้วแค่เนี้ย
พอกดแล้วมันปวดฉี่
แค่เนี้ย
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้ที่หมอกดไปผมเป็นอะไรไหมครับ
ไม่มีอ่ะดีมากรูปร่างสวยงาม เรียกว่าสมชาย
ต่อไปของเราคือเจาะเลือดแล้วก็ต้องทำอีกหลายอย่างเลยครับเป็นแพ็กเกจนะครับแล้วผมก็เนี่ยไม่เคยตรวจสุขภาพมาก่อนเลยในชีวิตนะครับก็เลยจัดเต็มครับ เป็นนอกจากแพ็กเกจแต่งงานแล้วก็เป็นแพ็กเกจประจำปีด้วยเลยครับ จัดเต็มไปเลยทีเดียวเพราะว่าไหนๆก็เจาะเลือดแล้วนะครับผมไม่อยากจะเจาะบ่อยๆครับ เพื่อการแต่งงาน เพื่อครอบครัว
ดีมากค่ะเชื่อฟังเมีย
ไม่
พ่อบ้านใจไม่กล้า ถูกต้องครับ
ผมอุตส่าห์มาเลยเหรอ
ใช่ อันนี้ของคุณผู้หญิงใช่ไหมคุณผู้หญิงสามของคุณผู้ชาย
คุณผู้ชาย 5
สองค่ะ
อ๋อนั่นสาวตรวจครรภ์
แล้วก็มี ฉีด
วัคซีนปากมดลูกใช่ไหม
ถูกต้องมา
วัคซีนมะเร็งปากมดลูกเฮ้ยสำคัญนะถ้าแบบผู้หญิงคนไหนยังไม่ฉีดอ่ะควรฉีด
เราก็ให้ความเชื่อ
ให้ผู้หญิงก่อนครับ
Lady first man man
อ๋อไม่มีฉีด
เอ้ยเอาข้างขวาเพราะว่าถนัดซ้าย กิโมโนเอาเป็นยังไง
ก็เปลี่ยนชุดเนี่ย
<laughs> จะแปลงร่างเป็นคนญี่ปุ่น ค่ะ
โอเค
คุณไม่ออกไปเหรอคุณจะถ่ายฉันเหรอเปลี่ยนชุดเนี่ย
ออกดิ ออกดิ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเข้าไป
ใครกลัวเข็มตัวใหญ่กว่าเข็มมันเยอะ
แต่ไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะนิดเดียวนะคะ
เอ้ย นี่ครบเรียบร้อยนะคะวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะอันนี้เป็นเข็มที่3เข็มสุดท้ายแล้วสำหรับผู้หญิงที่ยังไม่เคยฉีดอ่ะ ควรจะฉีดไว้มันสำคัญมากแต่ว่ามันปวดเหมือนกันนะคือ
น่ากลัว
มันจะปวดตอนแบบ ที่เขาเดินยารู้เลยว่าแบบฟืดเข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นก็ปวดแขนไปอีกเจาะเลือดใครมันใหญ่อ่ะ
พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริง
แล้วผมต้องทำอย่างนี้ไหมครับ
อย่างนี้แหละ
เหมือนกันค่ะ ขออนุญาตดูเส้นหน่อย
อ๋อของคุณ
เอาฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะ
อ๋อฝั่งนี้นะ
หนูถนัดซ้าย
อ๋อถนัดซ้ายอ้าวโอเคโอเค
ใช่ถนัดซ้าย
ผมต้องเจาะเลือดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ
อย่างนี้แหละเทคนิคนะคะ มองไปทางอื่นเนี่ยมองอย่าไปมองที่เขาจะทำ
ไม่ได้ฉันมองทางอื่นไม่ได้ ฉันต้องจ้อง
คนจริง คนจริง 2021
น่ากลัว
โอเคเก่งมากเลย
โอ้ย ทำได้ไงวะ
นี่เขาเอาไปทำแบบนี้นะ เขาเอาเลือดเราไปเยอะมาก
ส่วนมากคุณผู้ชายจะขี้กลัวกว่าคุณผู้หญิง
เนอะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยคือเขาบอกว่าเรานะ เวลาเรากลัวสัตว์กลัวแมลงสาบกลัวอะไรอุ้ยตัวนิดเดียวอะไรเงี้ยกลัวมันทำไม
แต่เรื่องเจาะเลือดแต่คุณผู้ชายจะ
แล้วพอเข็มเนี่ยนิดเดียว
แพ้ ใช่ของเรา
นี่ฟ้องพยาบาล ตลอดเกิดมาเนี่ย30 กว่าปีไม่ยอมตรวจสุขภาพกลัวเข็ม วันนี้ใช่
คุณผู้ชายเหรอคะอ๋อ
หนูบังคับมา ถึงคิวคุณผู้ชายแล้ว เก็บภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้นะคะ คุณผู้ชมจะได้ดูพร้อมกันเลย จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เป็นไงฮะ เป็นไง ตุบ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 
ตื่นเต้น
นี่
ไม่ตอนแรกที่บอกว่าตรวจเลือดอะ
นี่
ที่บอกว่าตรวจเลือดอะ ฉันนึกว่าสะกิดที่
ปลายนิ้วอะนะ
เออ
นั่นมันตรวจเบาหวานหรือเปล่าพี่
ปกติแล้วที่เขา
อันนั้นตรวจน้ำตาล
อันนั้นตรวจน้ำตาลนะคะ
อ๋อเหรอผมคิดมาตลอดวันนี้ผมจะโดนแค่นั้นนะ
ตรวจหลายอย่างนะคะไม่ใช่แค่นั้นไม่พอ
วันนี้ตรวจหลายอย่างมากนะคะ
ทะโลแขนเสื้อขึ้นมาข้างหน้าโอ้โหเส้นเลือดชัดมาก
ใช่
ไม่เจ็บหรอกแบบเนี้ย ชัดแจ๋วแหวว
ใช่พี่ผมไม่ชอบเลยไม่มีใครช่วยผมได้โอ้โห
ไม่ต้องมองนะคะ
ไม่มองไม่ได้พี่
อ่าหนึ่งสองสาม
ไอ้
โอเค
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
ได้แล้ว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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แค่นี้เลยแค่นี้เลยเห็นไหม
เหี้ย
อ่า
โอ้ยเหี้ย โอ้
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเสร็จแล้ว
โอ้ย เหี้ย อย่าทำให้ขำดิเหี้ย
ไม่ต้องเก่งนะ relax ได้ relax
โอ้ โอ้
อ่ารีแลกซ์ได้ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงค่ะ
ได้จะได้ไม่เจ็บเออ
นิดเดียวนะคะใกล้แล้วนะคะ
ไหวไหม
ไหวดิไหวดิไหวดิ
ยังไม่หมดนะ
ใช่แล้วพี่
ยังมีอีกหลอด
ได้แล้วได้
จะเสียวตอนที่พยาบาลเอาเข็มออกอีกทีนึงนะคะ
ครับ
แล้วเขาเลือกหนึ่งสองสามแค่นี้เลยค่ะ
โอ้โห
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหวไหวครับไหวครับไหวครับ
ไหวนะคะ
โอ้โห
เก่งมากเลย
เสร็จแล้ว
เหี้ย
เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเลยค่ะ
โอ้ แย่แย่มาก
เย้
ไม่ได้แกล้งนะ
กูจ็อบกูจ็อบ
ผ่านส่วนที่ยากที่สุดไปแล้ว
เก่งมากค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเหมือนกันนะคะสัก10 นาทีค่อยเปลี่ยนเป็นพลาสเตอร์ธรรมดาค่
ฉันไม่ได้แกล้ง
เย
ะ
นะ
้
เราก็ไปเก็บปัสสาวะกันนะคะ
ไม่ได้แกล้งเลยนะเนี่ย โอ้
เย
โหปวดเลยพี่
้
เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ
เบบี้เก่งที่สุดในโลกเล
ปวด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 
ย เข้ามาหน่อยแท็กหน่อย เย้
เย่
เชียร์
Cheers
อ้าวดื่ม
Cheers ชีทุย อะไร
อะไร
โอ้ย
ทำไม
แม่งปวดแขน
โอ้ยจะปวดแขนเดียวเจาะ
เนี่ย ปวดจริง
ขมวดคิ้วเลย งอแง
ไม่ปวดแขนจริง มันปวดอะไรขนาดนี้วะ
ฉันปวดกว่ายูอีก
มันปวดตุบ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 แบบ เฮ้ย
งอแงงอแงช่วยบีบมือ ฉันปวดกว่าเธออีกนะ ฉันฉีดทั้งเจาะเลือดทั้งฉีดวัคซีนเข็ม3มะเร็งปากมดลูกอีกนะอันนั้นปวดจัดเลยไอ้วัคซีนอะ
แต่นี่เรา แต่ยูเสร็จแล้วเหรอ รอผลเหรอ
อะไร
ครับผม
คุณชัยพลไปต่อครับ
ครับ
นะฮะเมื่อกี้ไปทำอะไรมาฮะ
ไป ตรวจ การเต้นของหัวใจคลื่นหัวใจ
ไงเต้นแรปหรือเต้นฮิปฮอปหรือว่า jazz dance หรือบัลเล่
สามช่า
อ่ะตุงแชตุงแช
เดี๋ยวนี้มีมุกแพรวๆหลังจากตรวจ
ฮันน่า แล้วจากนั้นไงต่อ
คลื่นหัวใจเสร็จปุ๊บก็มาเอ็กซเรย์ปอด นี่ไปหัวนมด้วย
เอ็กซเรย์ปอดเสร็จแล้ว
เอ็กซเรย์ปอด ผลออกมาแล้ว
อืม
ปอดแหก
อืม <laughs> กลัวเมีย
แล้วก็ต่อไปจะเป็นตรวจช่องท้องด้านบนแล้วก็ด้านล่าง
อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์ แต่ต้องรอก่อนเขาบอกว่าต้องรอให้ปวดปัสสาวะก่อน
ใช่
แบบเริ่มปริม
มันต้องแบบยิ่งปวดมากยิ่งดีมันจะยิ่งเห็นชัด
เมื่อกี้ปวดมากเลย
อืม
แต่ฉี่ไปแล้วเพราะว่าเอาฉี่ไปตรวจปัสสาวะไง
อืม อืม
นั่นแหละมันเลยหมดแล้วกินน้ำไป4แก้ว
อืม
คูณ 2.2 เกือบลิตรสูบไปเมื่อกี้สูบไปเกือบลิตร
อืม อืม
รอแป๊บหนึ่งเขาบอกถึงจะตรวจได้อัลตราซาวด์
อืม
โอเค เป็นไงบ้างครับกับการตรวจร่างกายก่อนแต่งงาน
ครับผมก็จริงๆเนี่ยคือ วิธีการตรวจอ่ะก็ไม่ได้ต่างจากการตรวจสุขภาพธรรมดาประจำปีนะก็คือแบบมีพวกตรวจเลือดตรวจปัสสาวะอะไรแบบเนี้ยเขาก็ตรวจอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าหมายถึงว่าผลของที่เขาอ่านอ่ะ
หรอ อืม ตรวจเลย
ค่าของการอ่านของคุณหมอเนี่ยเวลาที่เอาผลไปตรวจในแลบเนี่ยเขาอ่านต่างกัน
อืม อืม
อย่างปกติเวลาตรวจสุขภาพประจำปีเขาก็ตรวจพวกแบบไขมันในเลือดเม็ดเลือดขาวแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทั่วไปอะไรเงี้ยแต่อย่างเวลาตรวจนี่โปรแกรมตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานเนี่ยเขาก็จะตรวจหาแบบเชื้อนะคะพวกแบบว่าซิฟิลิสนะตับอักเสบ
อืม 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 อืม
A B C อะไรอย่างเงี้ย
B อันนี้คือในแพ็กเกจมันมี B แต่เราเพิ่ม A C ด้วยคือเจาะเลือดทีเดียวไหนๆผมเจาะแล้วผม
มีเรา เพิ่ม A กับ C ไปด้วย เออ
เอาหมดเลยไม่อยากเจาะ
ใช่ หรือพวกแบบทาลัสซีเมียนะคะแบบ
อืม
HIV หรือพวกอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับแบบว่า ฮอร์โมนอะไรอยู่นี่สำหรับการที่แบบ
ที่สามารถส่งต่อถ่ายทอดพันธุกรรมไปสู่ลูกได้
ใช่
ต้องเช็คไว้ก่อนเลย
ใช่ซึ่งเขาก็จะเช็คเรื่องนั้นแล้วก็เรื่องแบบความพร้อมของการมีบุตรอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ
อืม อืม หัดเยอรมันสำคัญมาก
ใช่
ของผู้หญิงอันนี้ผู้ชายไม่ต้องผู้หญิงต้องฉีดหัดเยอรมัน
ของผู้หญิง ต้องมีภูมิคุ้มกันถ้าไม่มีอ่ะก็คือต้องฉีด
อ่า แล้วมันจะสามารถถ่ายไปถึงลูกได้
คือเหมือนมันจะป้องกันสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีภูมิหัดเยอรมันอ่ะแล้วเราตั้งครรภ์อ่ะ
อืม
มันก็เสี่ยงต่อที่ว่าลูกในครรภ์จะติดเชื้อได้ก็แบบจะไปพื้นที่ปิดอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ตอนเด็ก
เช่นแบบโรงหนังหรือขึ้นเครื่องบินเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันถือว่า
ๆเพราะว่าคนเยอะ
คนเยอะแล้วมันเป็นพื้นที่ปิดไม่ใช่ที่ที่มี
อ
air flow อะไรแบบเนี้ยดังนั้นก็ถือว่าสำคัญมากนะคะ
ื ม ตอนเด็กๆหัดแต่อังกฤษกับฝรั่งเศส
อืม
อันนี้หัดเยอรมัน
หนูว่าหัดไทยกับหัดจีนเฮ้ย
ก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนั้นแหละ
พร้อมแล้วกับการแต่งงานแล้วก็พร้อมแล้วกับการมีบุตรมีเลย
ครับ ยัง
แนะนำว่าใครที่จะแต่งงานนะครับผมก็ควรที่จะมาตรวจสุขภาพก่อนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยเพื่อเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านเราจะพร้อมเรื่องจิตใจแล้วแต่ว่าร่างกายเราก็ต้องพร้อมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะสร้างครอบครัวในอนาคตอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเอง
ใช่ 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 ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด เช่นว่าฉันก็ตรวจสุขภาพประจำปีของฉันอยู่แล้วอะไรเงี้ยคิดว่ามันเหมือนกัน แต่จริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือน
ดังนั้นเนี่ยก็คือมันก็ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปตรวจไว้ก่อน เพราะเผื่อแบบไม่ตรวจมาแล้วแบบเกิดแบบตั้งครรภ์อะไรไปแล้วเหมือนมารู้ทีหลังอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่โอเคอย่างเงี้ยคือมันแก้ยาก
จะแก้ยาก
คือถ้า
เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
ถูกต้อง
โอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีประโยชน์มากๆแล้วก็อยากจะถ่ายเก็บไว้เราสองคนเนี่ยคิดไว้เลยว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับใครที่เป็นคู่รักกันหรือกำลังจะแต่งงานก็
ค่ะ อืม
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับ
subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับหรือว่ามีอะไรอยากจะเม้นถึงเราเม้นได้เลยอ่านทุกคอมเมนต์เองแน่นอนครับวันนี้ไปกันก่อนครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย
ปวดแขน
หมดแขนเหมือนกัน
ขอต่อยแขนได้ปะ
ได้ ฉันต่อยคืน
เอาปะ
เอาปะ
เฮ้ยเอาดิยูต่อยก่อนดิ
เอาเปล่า เอาเปล่า
เอา
อ่ะ ฉันต่อยคืน ยูต่อยก่อน
ไม่เอาแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย ไม่กล้า
กลัวเบียร์
เขาเรียกว่ารักจ้ะ
สมาคมพ่อบ้าน
เขาเรียกว่ารักเมีย